มาแล้วก็สายันไม่มีอะไรจะฝากนะฮะ
อ๋อ
มิตรเพลงที่ใจดีกับสายัน นานๆที่มาโรงเตี๊ยมโกชา มาแล้วก็สายันนะฮะ เออพาของขวัญของฝากมาทุกที่เลยเมื่อคืนนั้นเขาบอกเขาก็เปิดร้านใหม่โอ้โหคนเต็มมัดเลย
อ๋อคนเยอะวันเปิดร้านวันแรก
เออคนเยอะ วันแรก
อ่า อ่าคุณสายันครับ
ทำไมฮะ
อ่ามีคนหมายของควันมากับผมก็รู้ครับนี่ผมเองนี่ครับผ้าผ้าผู้ตูห้าสิบว่าพื้นหนักว่าครับ
อืม โอ้โห
กองควันกองควัน
โอ้โหแล้วแล้วโกชาไม่ได้ใจเหือแข้งแพ็คเลยอ่ะ
วันนี้จอยครับเต็นดิสโก้ผ่านต่างร้านอยู่
อืม
อ๋อเยอะแยะสำหรับ
อืม
ครับ
ของฝากไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาเลื่อนใหญ่ๆตามหน้าเคาน์เตอร์หรือจะเป็นภาพไทยของที่ระลึกด้วยดิของที่ระลึกอ่าคุณสายันพาอะไรมาฝากร้านโกชาลงเตรียมบ้างครับ
ครับ ครับ
โอ้โหสายันไม่เอาของกิ๊กก๊อกไป
อ๋อสายันเอาอะไรมาครับ
อย่างน้อยๆก็ราคาเป็นหมื่นละ
อะไรครับ
แดงแปลบเลยละ
อะไรนะครับ
เรือนทองไหมเชียบเลย
ไอ้ไอ้ไอ้ไรกับคุณสายันครับ
อืม โอ้โหนาฬิกาสิ
อ๋อ
ราโด
อ๋อฟัง
ไอ้ยะ ลาด้วย
เหมือนเหลือ
มันเหมือนเลื่อนหนึ่งโชคเหมือนว่าแล้วอ่ะนั้น
อุ้ยขวางเป็ด
สองวักเพชร
เอออะไรอะไรขวางเพชรไม่ใช่ขวางเป็ด
ไอ้นั่นแหละ สายันกำลังเพี้ยนโยเลย
เออเราเป็นโยขอโทษ
โอ้แสดงว่าเอามาให้วันวันเปิดเป็นของขวัญ
เป็นของที่ระลึก
ใช
เป็นนาฬิกาคว้างเป็ดหมอบสำหรับโกชาจากสายันไอ้ลุงนี้
่ ต้องมอบให้สิครับเพราะว่าสายันกินเข้าไปมากเลยติดเขาไม่ตังอีไฮนี่
อืม
นั่นดอกเออ
คิดว่าอ๋อสายันมานั่งกินตรงที่นี่
เออ ใช่
คิดว่าสายันเอาของที่ระลึกมา
ของก็ดีๆทั้งนั้นนะในร้านเนี่ย
กินตังไม่พอเขายินตาก้าวไว้
เออก็ยึดหน้ากาสายันไปเลย เมียมาไถละนะเพิ่งมาไถออกไปนี้
อ๋อเพิ่งมาได้ออกเลย
อืม
อันนี้
ของไม่แพงในร้านโกชานี่ของโทกโทกเราคิดกันเป็นกันเองทั้งเพเลย
ครับ กินได้
อ๋อ
อืม
ในฐานะที่ว่าเปิดร้านไหม
โอ้โหเราร้านของเขาโอ่งโถงโออา อือหือ
ดน ดนตรีกับมาท่าน
ดนตรีก็มาฐานกลางคืน
สติงวงดัง
สตริงวงดังเพลงหลังทั้งเพลง
โอ้
เพลงไทยปนอยู่ตัดตัด
โหปนันลาว
สตริงมัดพืชลอย
ทราบว่าเพลงไทยกันน่ายังแต่ก้องซายันในหลวงพี่นี่เลย
อ๋อ
อื
ถาม
ม
ผมเห็นแล้วตอนนี้โกชาไป พาไปจังหวัดพัทลุงไปให้ทานที่จังหวัดพัทลุงตั้งชื่อวงให้
อืม
ตอนนี้ก็ตั้งชื่อวงแล้วครับคุณสายันครับ
ต้องวงอะไรฮะ
วงสตริง
โอ้ชื่อชื่อ
ชื่อวงเกาเหลา
ชื่อสวยฮะ
เกาเหลาเกาเหลา
เขาเหลา
โอ้วงเกาเหลา
มีลูกชิ้นสองหน่วย
มีลูกชิ้นบ้างถั่วหอกบ้างเยอะแยะตอนนี้ เออชื่อโกชาโรง้เตียมนี่มันมันมันชื่อยังไงยังไงอยู่ครับคุณสายันครับ
โอ เออมันชื่อจีนๆอยู่นี่
เออชื่อคล้ายๆจีน
ใช่
เออ
แต่ในห้องนะประดับแปลก
อืมเป็นโรงเตียม
เป็นโรงเตี๊ยมแบบนุ่นของตะวันตกมาเลย
อ๋อ ไอไอไอเท็กซัสอะไรแถวนู้น
ใช่เหมือนหนังหลังเลยละ
แสดงว่าตั้งตั้ง
เอาปืนเปิดหมวกเข้าไปในร้านแล้วก็เหมือนปั๊ดเลยละ
โอ้
แบบคาวบอยแบบคาวบอย
อืม เออ
เอาแบบคาวบอยดิ
วันนั้นแหละ
โกชาจีน
จ้าจีน
แต่ว่าเปิดร้านแบบคาวบอย
แบบคาวบอย
นี่ถ้าจะสั่งอาหารให้กินร้อย ไว้สั่งอะไรกับคุณสายันครับ
คุณสายันว่าสั่งอะไรดีไอ้มันมาฐานนะครับ
โอ้สารันพูดไม่ทอกเราไม่รู้กินอะไรแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้
แต่ที่จริง สายันเนี่ยก็เป็นจีนเหมือนกันนะ
อ๋อ
ฮะ
นั่นนะ
อ๋อนี่สายัน
สายันนะ
อ๋อสายันเป็นคนจีนเหรอครับ
เออ แต่แต่แต่มาว่ามากล้องโกชาเนี่ย
แสดงว่าปูจีนได้จับพืช
นั่งเลย โอ้ฉับพุบเลยแน่ โอ้เล่งลอย
ครับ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 
ได้ไรอย่างไร
เออ
อาจจะดูเยสัมผัสที่กับ
อ่า อ่าเอาอย่างนี้นะคุณสายันนะ
เออ
เมื่อก่อนนะเตี่ยว่าก็เป็นคงจริงกับตังนะ
เออ
อ่าเมื่อก่อนเป็นคงจริงนะ
ใช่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 
แต่ทีนี้ว่าก็มาอยู่นครเลยนะ
เออ
อู้หลายวันเรียกมาเปิดปูอยู่นะ
เออ
โอ้มามาปกู้อยู่
เปิดปูเลย
ลู่ลู่นี่พุ่งมาเดี๋ยวแล้วว่าว่าอยู่ใต้นางเดียวว่าเล่งตายฉับพุกเดียวนะแต่ว่าพุกมาว่าอย่างรู้อย่างเล่งตังด้วย
อ๋อ สายันมาใต้บ่อย
อ๋อ
เออ
ว่าอ่าว่าเองนะ
เออ
พูดตายแบบจริงๆนะพูดไม่ได้เลยครับ
โอ
อุ้้ยพูดแล้วมันไม่บายใจครับ
โอ้พุกไม่ทบเนี่ย
ครับพูดไม่ค่อยถูกครับ
โอ
ดูดูลองถามเลยที่ว่าสายันมาเมืองไทยนานหรือยัง
้
เอ่อคุณคุณสยังมาเมืองไทยนานหรือยังครับ
โอ้มานั่งเดียวเลยมาตั้งขอบขวาไล่ได้มาได้ลบแต่บักเล่งล่างตำบังลูกตำบังล่างตำสองยาว
อันจริงๆแล้วนะ
เออ
เมืองจีนกับเมืองไทยนี่นะเมืองอยู่ไกลนะคุณสยังมาเลยอะไรครับ
โอ้ต้องนั่งนะว่าขี้หลัวมาเลย
ฮะ
ฮะ
ว่าขี้หลัว
อะไรตรง
อ๋อก็ขี่เรือมา
เออนั่ง
โอ้ ว่าเรือมา
นั่งเลยว่าบอกว่าขี้หลัวนั่นแต่แต่ไม่
เออ
ไอ้ตรง
บอกขี้หลัว
ไอ้ตรงเข้าใจ
ครับกว้างได้พอดี อ่าลุงผมเป็นกินคนติบ้าน
อ๋อขี่เรือมา
นั่งเลยว่าขี้หลัวมาเลย
อ๋อครับครับ
นั่งเลย
อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับคุณสายังครับ
มากันไล่คงนั่ง
ครับครับ
มาเที่ยวนั่งนามากังในลัวนามากังไล่คงนา
ครับ
มากังเท่าไล่วังนางมากังจักรอยจะคงอ่ะ
ฮะ
มากังกังยักรอยจะคงอ่ะ
คือคือคือปนี้เลยในเรือมากันตั้งเม็ดเจ็ดร้อยเจ็ดคน
อ่านั่งเลยนั่งเลย
เออ
ไอ้ไอ้ธงไอ้อุบักนี่เข้าใจอ่ะ
อ่า
โอ้ใส่แล้วใส่แล้ว
เออ
มาตังจิตด้วยจิตคน
เออนั่งเลยก็มากังยักรอยจะคงอ่ะ
โอ
อ๋อเจ็
้
โอ
ดร้อยเจ็ดคนครั้บ
ที่นี่นั่งมาในลัวนั้นรู้ไหมอ่ะ คลึงมันนักเลย
อะไรนะครับ
คลึงคลึง
อ๋อแบบคลื่นคลื่นอ่ะคลื่นคลื่นมันสะเรือได้ปะเนี่ย
อ่า สักแล้วใช่แล้วนะ
อ๋อ หรือมันหมา
หมาน่วยเท่าเท่าล้วน
ฮะ
หมาน่วยน่วยเท่าเท่าล้วน
ไอ้อะไรเรามาเนื้อ
อ๋อแบบ แบบว่ามาลุกๆแต่แต่เตาบ้านเนี่ยปะเนี่ย
อ่า
แต่เตาเรือน
อ๋อ
ใส่แล้วอะทองนะ
ไอ้
ออกมา
มาลูกใหญ่เถ่าลวงอะเถ่าลวงนะ
เออ
ใส่แล้วใส่แล้ว
เออ
คลืนคลืนด้วยดิ
เอ
คลื่นคลื่น
ครึ่งครึ่งครึ่ง
ลูกลูกอย่างเงี้ยลูกลูกเต้า
ไอ้ไอ้ทงไอ้ทงนี้อุบักนี่เข้าใจไอ้เด็กนี่
อ๋อ เออ
ไอ้ไอ้อุบักนี่เข้าใจ
แสดงว่าคลืนลูกลูกอีเต้า
ครับเท้ามาแต่เท้าบ้านเลย
นั่งเนี่ย นั่งเนี่ย
ซึ่งหนังเลือกกันมาปันเผือกี่วันครับ
หนังเดียวกันเมาลอเมาลัวกันชิบไอ้เมียกนี่พอ
อ๋อหมอกคลืน
พออยู่ช่องซ้ำวันพอครบเจ็ดวันแล้วใจของนุ่ง
ฮะ
พอครบเจ็ดวันแล้วใจของนุ่ง
คือคือคือแบบว่า
อะไร
มากันมา
อะไรตรงข้ามไปได้ดิ
แบบว่ามากันสามวันสี่วันก็จะไม่ครบเจ็ดวันนี่จะตายคนหนึ่ง
เออ
เออนั่งเลย
อะไรมันเผือ
มากังนามากังพอครบช้ำชีวังพอครบเจ็ดวันแล้ว พอครบเจ็ดวันแล้วใจของนุ่ง
อ๋อเจ็ดวันไต่คน
นั่งเลย ใช่แล้ว
เจ็ดวันไต่คน
พอครบ
ใส่
นั่นเลยพอครบเจ็ดวันใจคนวันใจคน
ใส่แล้วถ้าถูกตัดของข้าวแบบนั่งนั่งเรือมานะ
นั่นเลย
เออ
พอนั่งเรือมานะนั่งเรืออากาศบางร่องครับ
เออ
บางร่องไปร่องกันมาครับพอถึงข้ามวังเจ็ดวังมังตายคงหนึ่งครับ
อ๋อ
อ่านั่งเลย
สามวันเจ็ดวันไต่คนหนึ่ง
ว่าว่าพังนั่งเลย
ใส่เลี้ยวใส่เลี้ยว
เออว่าว่าชอบมันเหยียดวันใจคน
อาถนาย
แต่ ว่านะช่องคงเมียนะเหยียดวันเราเหยียดวันเรายังไม่ตายนะ
ฮะ
ว่าช่องคงเมียนี่อยากวางคือเราอยากวางเราก็ไม่ตายนะ ทุ่งนะ
นั่นปันเรือ
คือคือ
ไอ้ทงเข้าใจมาก
คือแบบนี้ครับแบบว่าเกย์กับเมียเกย์นะ
เออ
เจ็ดวันเร็วเจ็ดวันลาวก็ไม่ตาย
โอ้ไอ้ไอ้
เออนั่งเลย
ไอ้ กับไอ้ที่ไอ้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 อะไรดิเจ๊
ไอ้
ไอ้ไอ้จะว่าครบจะวางเดียวอยากวางเหลานะว่าช่องคงเมียอยากวางเดียวอยากวางเหลาก็ไม่ตายนี่
โอ้ ครบเจ็ดวัน
เมียว่าทงนี่
คือ
ครับ
คือทนแบบนั้น
ทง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 
คือครบเจ็ดวันแล้วเจ็ดวันแล้วไม่
ตักเหล็กนะ อาอาสักทองนะ
เออ
ตักเด็กเลี้ยวนะตักผงเลี้ยวนะ
เออ
เจ็กวังเลี้ยวเจ็กวังเลี้ยวก็หมายตาย
โอ้
เออ
ก็ได้มาทน
ตาย ครับเมีย
ใช่แล้วใช่แล้ว
เออแต่เพื่อนก็ไม่ความมาสามวันสี่วันเขาพอครบเจ็ดวัน
ตาย
อ๋อตายคน
ตาย
เออนั่งเลยว่าไม่ตายเมียว่าทน
โอ
ต้นต้นเมียแก้ต้นมากมากเลยแหละ
ทางว่าเองก็ทงนี้
ซึ่งปันผือแล้วก็มากัน
อ่ะอ่ะอ่ะ
เดินทางปันผือมั้ง
แล้วก็ว่ามาโยนี่นะโยที่ปักนั่งนี่
อ่ะ
อ๋อ
มาอยู่ปักนั่งนะ
แล้วมาขึ้นเรือที่น้อยอ่ะ
โอ้มาขึ้นเรือ ที่กรุงเทพนะ
อ๋อมาขึ้นเรือที่กรุงเทพ
มาขึ้นเรือกรุงเทพ
อืม
มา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 ขึ้นเรือกรุงเทพปอลี นั่งเนี่ยมามายืนคอยลุกอยู่
อ่ะไอ้ในปันผือแล้ว
ว่ามาขึ้นเรือที่กรุงเทพแล้วจึงมายืนคอยลูกอยู่นี่ ว่าส่งของเมียนะ
ไอ้ไรมัน
แบบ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 นี้เลย มาตัวคนเมียจะไหมมาตึ้งติกลูเตะพับแกมายืนคอยลูกแกอยู่
เออ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่คอยลุกนะ
มึงนุ่มแล้ว
ไอ้ทงมันไม่เข้าใจนะ
ไอ้ ปันผือ
ว่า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 ช่องคงเมียนางว่าขึ้นจากดัวเดียวนะ
เออ
เออ
มาถึงกรุงเทพแล้วก็ยิ่งคอยลุกอยู่
เออ
ควายลุกคืออย่างนี้นะอาสักทองนะ
ปัดซื้อกับ
ควายลุกเนี่ยหมายถึงว่าพอมาถึงก็ยืนยืนรอลุกอ่ะยืนรอลุกอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ค่อยรถเออค่อยรถไอ้
เอ
ค่อยรถค่อยรถ
ตุ้มไอ้ตุ้มฟังไม่ชัดเหมือนกัน
เออใช่ใช่มาเพียงไปนิดหนึ่งกดเพียงแค่ทอดพิษเพียงแค่ทอดพิษ
นั่งเลย เออนั่ง
มามายืนคอยลุกอยู่
เออ
มายืนคอยรถสองคนเมีย
ใช่แล้ว
นั่งเลย
ซึ่งปรับเขาดับพบรถไหมครับ
ไม่ไม่พบแล้ว
อ๋อ
เออคอยแล้วคอยแล้วว่าก็
คือยืนคอยรถสองคนเมีย
นั่งเลย
ซึ่งคอยแล้วคอยแล้วมันคือ
คอยแล้วคอยแล้วคอยก็ว่าก็อยากอยากดักอยากทางกับเมียเนี่ย
อะ
ว่าก็อยากกับเมียเนี่ย
ไอ้นี่
ว่า
เอาวันกลางน้นเลยนี่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ว่าว่าช่องของเมียนี่อยากกัง
คือสองคนเมียนี่เอาวันกลางน้นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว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 อาทองอาทองเดี๋ยว
ไม่ใช่
พุกพุกไม่รู้เรื่องนี่
ไม่
คือว่ามายื่งค่อยค่อยลุกแล้วนะ
อ่าแล้วว่าคอยรถแล้วซึ่งไม่มีรถ
ยังไม่มาหลอกหลอกไล่ก็ไม่มี
อ่ารถไม่มาพอรถไม่มาเอากันสองคนเมียกลางนู้นเลย
อีเป็นแท็ก นั่นไงแท็กซี่หลอกควยหลอกไล่ก็ยังไม่มา
เออ
คราวนี้ว่าชกของเมียก็ก็ยัดทางอะไรทีนี้
เอากันบนนู้นเลยนี่
เดี๋ยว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 อาสักทองไม่เข้าใจ
ไม่ใช่นี่
คือหมายถึงว่านะมายืนคอยลูกนะคอยลูกเลี้ยวลูกใหม่มานะ
รถไม่มา
ทีนี้นะอาถ้ายังกับเมียเลยแยกกันไปหารถ
แบบแยกกันนะ แบบแยกกันนะ
โอ้ คือว่าแยกสองคนเมียเอาห้ารถ
นั่งเลย
เออ
โอ้
โอ
ผมเข้าใจว่า
้
นั่งเลย
สันกับเมียบนนู้น
โอ
อะ
้
ไม่เอาหล่นตกเจ้ากว่าสายัน
โอ้
คือแยกทางกันหาลูกนะ
อ๋อแยกทางกันหน้ารถ
เออ
นั่งเลยสักไม่รู้กว้าง
คือเอาวันไม่ถึงว่าทีบกันกับเมีย
ไอ้เจ้า
มายืนกัน
ไม่ไม่ใช่แยกกันหน้ารถ
อ๋อแยกกันหน้ารถ
เออ
เลี้ยวอาสายังนะเลี้ยวเลี้ยวข้างบางอาสายังนี่นะไล่เขาอยู่ข้างลงข้างสักชามา
อืม มั่งแน่มั่งแน่ไปยุปักนั่งนั่งอยู่ข้างโลกข้าชักอยู่หน้าลงพอดีเลยแหละอยู่ริมคลองอยู่ริมคลองนะ
อ๋อมาอยู่ภาคใต้ วันนี้มาอยู่ภาคใต้ครับ
มั่งแน่ไปอยู่หน้าคลองดีปักนั่งโน่
อ๋ออยู่ปากนั่ง
อืมมั่งแน่
มาทำอะไรกินกับเต้นี้
โอลากาว่ากา ดาเจ้าไข่มูไข่ไล่อยู่แล้วตะวังบังกะวังเย็นเย็นกา เอ่อตำโครงตำไล่กาเมียภายว่าว่ากาถอกที่ถอกไล่ไปเดี๋ยว
อะไรวะแล้วเมียมันรื้อแล้ว
คือคือช่องของเมียนี่ภายรัวเลยแล้วก็ว่าก็ถอกที่ถอกไล่ไปตำรองนะ
อ๋อ
แบบแบบ
คือว่าถอดกล้องเมียนี่
ว่า
ไม่
ไม่ไม่ไม่ใช่นี่ถอกถอกที่ห้าปลา
เออแบบแบบ
โอ้ย
ไม่มันรื้อ
แบบ
อาสักทอง
ไม่เข้าใจ
ไอ้นี่มันรื้อไม่เข้าใจดิ
คือหมายถึงนะเวลายามว่างนะ
คือแปลว่าเมียมาถอดไปแล้ว
โอ้
ไม่ใช่
ไม่ใส่หีที่ว่า คือหมายถึงว่าเวลาว่างงานนะอาถ้ายังท้องคงเมียนะเขาก็เอาเอาเหอะเหอะเหถกปลาน่ะถกปลานะ
อ๋อเฮ้
คนจีนน่ะเขาพูดไม่ชัด
ใช่แล้ว
โอ้เฮ้โอ้เฮ้ถอด
เฮ้นี่ เฮ้ถ้าภาษาจีนก็แบบเรือ
เอาเอาที่ไปถอกปลา
เฮ้เฮ้เฮ้
แต่ว่าแปลว่าคนจีนคุณไม่ชาติ
คนจีนแกพูดไม่ชัด
เออนั่งเลยถอกไปถอกมาพอดีน้ำมันท่วมที่นั้นน้ำท่วมใหญ่ที่ว่าผู้ก็ฟังที่นู่นที่ผีปุ้งนาง
อ๋อ เออ เอาน้ำท่วมภาคใต้
น้ำท่วมชิบหายไหวปงมอกนา
ครับ
โอ้โหในโรงคาซักนี้นะว่องงว่องควายลอยมาเต็มท้องมกเลย
ฮะ
อะไรก็ เก็บ
ในโรงคาซักนี้ไม่ความมาก็คาซักแล้วก็ไม่ทางออกมานี่ว่องงว่องควายลอยมาในน้ำเต็มมกนี่
อะไร
แสดงกันในโรงฆ่าสัตว์พอเขาฆ่าสัตว์เร็ว
มึงเนี่ย
ไอ้ไข่วัวไข่ควายนี่ลอยมาเต็ม
ไอ้แล้ว
ไม่ใช
<laughs>
่
ไม่ใส่อีกแล้วสักทอง
เอ๊ะมันเปลือเรา
คือคืออย่างนี้นะไอ้ไอ้หัววัวหัวควายนะที่ว่าคือไอ้นั่งอ่ะไอ้ควายอ่ะควายอ่ะ
เออ
เอ้ยไม่ใช่ แบบว่าแบบว่าพอดีเท็จใช่ไหม
เออ
ฮะ
วัววัววัวควายลอยเต็มเม็ดน้ำท่วมอ่ะ
อ๋อเรา
เออตายแล้วตายแล้ว
อะไรอะไร
เออถูกของอาทองไออุบักนี่อะไรแล้วโอ้ยเก่งวะ
ต้องเข้าใจว่าไข่วัวไข่ควายลอยมา
จังโจ้ ไม่ใช่
เออ
แล้วก็
วัววัววัว
นั่งแน่
ตักไม่เอาที่จริงไอ้อันเดียวไอ้นี่คนเดียวเนี่ย
นั่งแน่ อังเดียวตัวเดียว
อันเดียวตัวเดียวกินร้อยเลยอัน
เออ
อันนี้ไม่ใช่นี่
นั่ง
อ๋อ
วัวมัน
แน่
แสดงว่าวัวมัน
ว้าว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 ควายลอยมาเต็มนกในน้ำปักนางนี่เขาว่าช่วงของเมียทอกที่อยู่นะ ทกทุกว่าควายโอ้ยแหกปั๊บไปด้วยนี่ ยัง
แสดงว่าใหญ่จัด
อะไร
เห็นเห็นว่าพอโตเห็นนึงคงมีเหตุหมด
ชิใช่เดี๋ยวแล้วนะ
มันปลื้มหรอก
ไอ้ไอ้ลูกนี่ขวางอุบัก
ฟังไม่เข้าใจ
สักทองนี้อุบักเดียว
แล้วอุบัติหรือนุกแกบอกว่าพอโทรเข้าไปหันตึงคงมีเหตุหมดเลยไม่ใช
เดี๋ยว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 
่ เลย
กูสักตายละ
อาสักทองนะ
แกบอกว่าปล่อยมันใหญ่ตึงเปิดตึงอ้อยนั่นไป
เดี๋ยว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 ฝังม้อยฝังม้อย
ไอ้ ฟังไม่ฟังไม่
อ่านั่งแนวไหวฝังม้อยฝังม้อย
เอาฟังไหม
คืออย่างนี้นะอาสักทองนะคือหมายถึงว่าว่าหีเห็กหมกนะ
อ่า
อ่า
หีนั่งคือหมายถึงว่าหีที่ถกปลาถกถกปลานะไม่ใช่
อ๋อ
คือ
หีมือ
คือเฮ้
เอา
เฮ้มาตื้อโตติดอ้วกควายใช่ไหม
เออ
เฮ้แหกแม่
เออนั่นแหละ
เออ แปลว่าอ้วกควายมันใหญ่เกินอ่ะ
โอ้ ย
ผมเข้าใจว่าเฮ้มันเอียด ซึ่งวัวควายมันเย้ยข้าวไม่โจย กินอะไรพวกเมียแกหมด
ไอ้นั่นไม่ใช่
เออ
เฮ้ยพวกเมียแกแหกนานแล้ว
ทอก
โอ้ยเฮ้
เฮ้เฮ้
เออเออเฮ้ทอกทอกไปทอกมาแหกมากนี่
โอ้ย โอ้ย
ว่าช่องของเมียกลับไปถึงบางโอ้ยไม่ ยุ่งยำแม็กนี่ชักทองเอ้ย
ปันเรือ
อาทองเอ้ย
ปันเรือปันเรือ
ช่องของเมียนี่นางอย่าที่จังรู้ ไม่ต้องทำไร
แสดงว่าไม่ต้องทำอะไรกันเลย
ไม่ต้องทำไรนี่
ครับ เอากันตั้งแต่ว่าคำ
อ่ะไม่ใช่
ไอ้เล็กสู้เดียวเดียว
นี่
ไอ้นี่หูอุบักเดียว
คืออย่างนี้อาสักทอง
แกบอกว่าแกต้องคนเดียวไม่ความว่าทำเหมือนกันลุงเลยนี่
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คือแกบอกว่าแยกหีแยกหีใช่ไหม
เออ
แยกหีคือหมายถึงว่าเอาเอาเข็มนา
เออ
แล้วเอาได้ใส่ที่ตูดเข็มนา
เออ
แล้วมานั่งเย็บอ่ะเย็บอ่ะเย็บอ่ะเย็บเย็บหีนะ
คือแยกแหแยกแหกันลุงเต้ยกับเมีย
อย่าแพ้กันลุง
นั่งนะ
เออ
นั่ง
ก แล้วว่าแกทุกคนเมียอย่าไปให้กันรุงกันเลย
กูเอามึงแรกว่าจะไปนู่นเลยเดียว
จากหูบาก
อย่าไปแร่ตรง
ก็จะว่าจะไปอันเลยแต่ก็เฮ้แล้ว
โอ้โห
โอ้โห
แสดงว่าหนังอย่าไปให้กันลุงเลย
อืมนั่นไง
เออใช่แล้ว
อ๋อต้องคนเมีย
อืม
แล้วจีนไรตีดำจังเลย
แสดงว่า
<laughs> นี่น้ำชุบอ่ะ <laughs> น้ำชุบเมล่า
เห็นว่าคนที่จะมาบันทึกเป็นเสียงจุดสายันไอ้ลูกมี่นี่ ในข้าวว่าพี่สายันเคยอยู่กับมโนรานี่ได้อยู่ครับ
โอ้ อยู่กันมานาน
อ๋ออยู่กับมโนรานี่นี่นาน
เอออยู่มานาน
แสดงว่าสายันนี่ไว้เรื่อย
ครับ
จีนก็ได้
ได้
ไม่ความมาแต่ว่าพื้นเพเขาคือผักล้าง
ปากกลางแกแกเป็นคนจบพูดกลาง
คือคือนิสัยของสายันนะฮะ
เป็นไงครับ
ชอบ ประเภทใช้เสียง
อ๋อ
เอ่อไม่ว่าจะเป็นมโนรา หนังตะลุงหรือจะเป็นลิเกอะไรก็ช่าง สายันชอบช่างนั้นน่ะ
อ๋อ แล้วไปอยู่โนราเน่นี่นานไหมครับ
อยู่นาน
อ๋ออยู่อยู่นานเลยครับ
อืม
ถึงมันเพลือแต่ออกจากโนราเน่เหรอครับ
<laughs> คือโนราเหลนเขาเล่นฮันนันสิบฮะ เออเล่นฮันนันสิบ
อ๋อโนราเน่แสดงในงานเดือนสิบ
ใช่เล่นฮันนันสิบ
เออ เออ
ก็พอดีตอนนั้นก็นะ
เออ
โนรามันเลิก
อ๋อโนราเลิกแสดง
ตอน ใช่ตอนที่หนึ่ง
เนาะประมาณปีนึง
เล่นติดติดติดตีเก้าแล้วไปเลิกตีหนึ่ง
โอ้
ก็พอเลิกเสร็จแล้วนะ โนราของเขานี่เป็นโนราครอบครัวนะ
อ๋อเป็น
คือคือ
โอ
โนราเป็นโนราแบบกระเป๋า
้ อ่ากระเป๋า
ใช่
เออฉบับครอบครัว
มาเลย
คือคือคือผัวผัวเมียเมียทั้งนั้น
แกว่าต่างคนต่างมีชั้นกัน
อ๋อ
ในโรงมีผัวมีเมียกันทั้งนั้น
เอออะไรครอบครัว
แล้วตอนนั้น
เช่นมือคีย์บอร์ดได้กับหางเครื่อง
อ่าใช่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 
โนราเหนเล่นเรื่องก็ได้กับเมียแกเมียแกก็
อืมใช่
เล่นเรื่องด้วย
แต่คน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 โสดมีผมคนเดียวฮะ
ปนั้นใช่ไหมครับ อ๋อ
อ๋อ
คุณสุดมีคุณสายันคนเดียว
เออ ใช่
อ่าครับ
โอ้โหเวลานอนเนี่ยหนาวโอ้โหต้องนอนอยู่นอกม่านเลยสักอย่าง
เอาแล้วทำไมสายันไม่พาผ้าห่มไปอ่ะ
อืมพาไปแล้วแต่เพื่อนรักซะ
อ๋อ
แสดงว่ากี้รักกันดังเพ่เลยแล้ว
เอา
เออ
อ๋อเร็ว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  แล้วการกินกันเหรอนี่มันยังไงบ้างคุณสายัน
การกินเนี่ยรู้สึกว่าลำบาก
อ๋อลำบาก
มันเธอครับมันลำบากเธอ
สายันกินแต่น้ำแกง
อ๋อ
จับเยื่อหลอกอเลย
เอาแล้วเนื้อปลาอะไรไปไหนหมดอ่ะ
เนื้อปลา
เออนั่นแหละ
เมียเขาตักไว้ให้ผัวก็แล้ว
แสดงว่า ในโรงโนราเหนนี่เขามีผัวเมียเมียกันทั้งนั้น
เออไม่ว่าโนราเนราอะไร มันแพ้ในยุคนี้
เร็วเร็ว
ไอ้ท่ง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 นี้นี่ด้วย
เร็วเร็ว ฮะ
ท่งนี้ก็อยู่โนราเหมือนกันหรอก
ไอ้โต้งนี่นะ
โนราส้มพุ่งน้อยนะลุง
ไอ้โต้งนี่
เออ
เตะออกกันเรื่องนี้เหมือนกัน
อยู่มาหลายปีอยู่ที่นั่นน่ะ
เตะออกเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ
เตะออกคือว่า
ผม ผมส่งออกเรื่องปลาครับ
เลยว่า
เรื่องปลา
ปลาได้โต้ง
เรื่องปลาที่เจ๊เมียแกเจอแต่ปลาตู้ผมตีจนตกอก
ตีอะไรหรอ
ตีปลาตู้เจ๊เจ๊เจ๊ก็เครียด
แสดงว่ากินแต่ปลาทู
ครับ
มื้อเช้า
ปลาตู้
เมื่อเย็น
จู้จี้ปลาตู้
<laughs> แล้วแกงส้มคาดไม่ได้
มันกล้าไม่ได้ลมกล้ามตีเฟ่รอบ ได้รถ
<laughs> มึงตีแบบตู้ได้ตีแบบเรือ
วิเปลววันนั้นว่าเจ้าเก่งร่มปลาตู้พักบุ้งแล้วบอกว่าเย็นจู้จี้ปลาตู้ลาว
เออ ซึ่งแบบเรือ
ตีปลาตู้เจ๊รำสำเด็กยิกขัวปน
แล้ว
อ๋อ
อ๋อเลยตีไอ้นี่นะไอ้ป้าไปโพกตายรถแล้วลากกันเลย
เฮ้ยอะไรจะกูเลย
อ๋อแล้วสายันเป็นไงครับตอนอยู่โนราเนนี่
อืมลำบาก
อ๋อ
อืมลำบากเลยเหตุ
คือก็อยู่ฉบับอ่าคือครอบครัวทั้งนั้น
ครอบครัวนะ สายัน
แบบว่าผัวผัวเมียเมีย
อืมสายัน
แล้วพอโนราเลิกเขานอนไหนกันครับ
เขาก็นอนกันตรงนั้นนะเขากันหมอนกันซาดนอนกัน เขาเขายกกันนั่งพืชเลย เขายกกันนั่งพืชเลย
อ๋อคือ หลบนอนกัน
อืม
แถวหลังโรงอย่างนั้นเหรอครับ
อืมพูดถึงผู้มันเลย
อ๋อแบบใต้ถุนโรงอะไรนี่กางมุ้งกันได้เลย
อืม มันคือเลย
แล้วคุณสายันนอนไหนครับ
<laughs> เออนอนอยู่นอกร้านแต่สวนอยู่ที่หน้าโรงอ่ะ
แสดงว่าคนโสดอ่ะ
เห็น
เออคน
แล้วเห็นว่าบอกเด็กว่านอนอยู่ใต้กลองโอเตน
คนโสดเนี่ย
อ๋อคนโสด
เออพอดีคืนที่ถูกยิกนะ
เออปัดเรือ
สายันจำได้
อ๋อโชคยีกอกแค่โนรานี่
อืมพูดแล้วเศร้า
อะอะไรไม่รู้
<laughs> สายันไม่น่าเลย
แล้วใครเป็นคนยิกสายันฮอกครับ
เหน่นั่นแหละ
โอ้พี่เดชพี่เดช
พี่ได้ยิก พี่ได้ยิกเหลืองไรครับ
พี่เนยิกเลย
ยิก
แค่พูดเลยนะ
ก็คือตอนที่สามได้แล้วสายันนอนไม่หลับนะ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่า
ตีสามบทลุงนี่ครับ
เออทะลักเลเพื่อนเพื่อนก็
ยุงยุงก๊อบอะไรพวกนี้นะ
ลักเลเพื่อนเพื่อนก็นอนกันนั้น
หลักเลยอะไรก็แล้ว
เดี๋ยวสาบก็ดี
แสดงแสดงว่าสายันนี่นอนไม่หลับ
อะไร
แสดงว่าซายันเป็นโรคจิตแล้ววันนั้น
สร้างงู
อ๋อ ต้องต้องมองมองอะไรเรียก
เออดำดำมองมองใช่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 
แบบถ้ามอง แอบดูเขานอน
มันมันมันเออคล้ายๆกับห้องเบอร์ห้านั่นแหละ
อ๋อ
ปีนขึ้นเลย
ปรากฏเขาหลับกันหมดทั้งคณะ
เขาหลับหมดเลย
อืม
แต่พอดีในรังเสียงกุ้งกังกุ้งกังกุ้งกัง มันดังดุ้งเข้าดุ้งออกปึ้งปึดปึ้งปึด
ในรังยังไงครับในในรังนี้
ในรังเครื่องโนรานะ
โอ้โห
รังนั้นมันหน่วยยาวเตอร์
แบบ โอ้โหแบบรังเหล็กลูกไอ้ไอ้ลูกใหญ่
อืม
อ๋อโรคนั้นเลยแต่เขาใส่เครื่องมือกลอง
อ่า
ๆอ๋อ
มันแหละ
อันในรังเป็นไงครับ
เออคราวนี้สายันเข้าใจว่าผีหลอก
เข้าใจมาอยู่ในรังเลยมันเดียวนะ
เออเข้าใจว่าผีหลอกนะดังกุ้งกังกุ้งกึกกุ้งกึกกึกกึกเป็นจังหวะเรียบร้อยแล้ว
สายสายยันเลยแวงแวงเข้าไปในเลยเหรอ
ไว้ก็ไปเลยเปิดดูโอ้โห
พัดเลย
ทุกทิศเลย
ก็ได้ปรากฏว่าผมมา
เออไม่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 
เรือแมวลงกินข้าวเย็น
โน โนราหนีกำลัง <laughs> เล่นโนราอยู่ในลัง
แล้วก็ได้กับใครฝานแล้ว
นูลา นูลาเนี่ยยังไม่เลิกที่
ยังไม่เลิก
แล้วก็ได้กับใครฝานแล้ว
เมีย
เหนือโนราเนี่ยเล่นเล่น คือเล่นโนรากับเมียกลางดึก โอ้
เลยยังคนแรกป่ะ
<laughs> สายันคนเดียวไปรักแหล่
ตอนแรกแรกโนรานี่เล่นกับเมีย
เอออืม
คือเล่นโนราเนี่ยเลย
เออ
โอ้
การตั้งแต่นั้นเลยทายันเลยถูกทูดเลย
ถูกพูดเลย ก็รู้ชุดชาร์จมาเลยตั้งแต่บัดนั้นนะ
โอ้
มาตั้งวงอยู่ที่นาห้างเทพมิวสิก
โอ้เห็นได้ข่าวว่าเป็นเพื่อนรักเพื่อนใครกับนั่งสาวีมั่งนั่งคลวนมั่ง
อืม
รู้จักดีกับ
อืม รู้จักดีอ่ะ
กับนั่งช่วย กับนั่งช่วยเชษรู้จักไหมครับ
อืมอืมต่อช่อดอเหรอ โอ้โห
นั่งช่วยเชษตอนจะรอเรารู้จักดู
บาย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 
นั่งช่วยเชษนี่ปั่นเรือมั่งกับเป็นคน
คือคือแกเป็นคนขี้เหนียว
โอเคเนี่ย
ไอ้ตรงนี้ขี้เหนียว
ที่เนียน
ขี้เหนียวยำมัดเลย
นั่นสุรเจตนี่เนาะ
เออ มันไม่ขี้เหนียวก็ไม่ขี้เหนียวตลอดแต่แต่มันไม่จ่ายพืชๆนี่
มันเหมือนกันแหละ
จ่ายตังไม่เป็นเลย อืม
นั่งเรือเฉยในใจทำไม่เป็น
อืมลูกคู่นะทั้งในหนังนะสิบคนเองอ่ะ
อ๋อสิบคนทั้งคณะ
อืมทุกคนนะสิบคนนะ
อืม
เบิกโรงได้คืนร้อยนะในหนังเอาสิบบาทนะ
แสดงว่า
เบิกโรงมันยังเอาสลายอ่ะ
มีมีส่วนมีเอียว
ไม่เอี้ยว
เบียร์เบิร์โรงนี่
อืม
เธอนั่งอย่างฟันเลยไอ้ต้อย
อืม โอ้ รู้ไหมตอนนั้นไปเล่นก้อหมุย
อ๋อไปเล่นเกาะสมุยไปไหนครับ
อ๋อ
ไปเล่นก้อหมุย
เออ
ปัดเบอร์
ออกจากก้อหมุยตีสิบเอ็ดยังไม่ได้กินข้าวเช้า
อ๋อออกจากเกาะมุย
อืม มาถึงดอนสักพับลูกกูเหนื่อย ว่าท้องเกือบหักเลยนี่ พอดีนะพอดีนะตอนนั้นนะเขาให้ขนมจากมาตอนตะเพียงอ่ะ
อ๋อ
อ๋อตอนบักเถียงกลางคืนคอยต้องจากมา
อืมค่อยขนมจากมา
ไอ้แบบเดียว
ตีสิบเอ็ดแล้วพอได้ออกจากเกาะมุยมาเลย
อืม
พอข้ามเรือเฟอร์รี่มาถึงดอนซักมันหรือ
ประมาณราวตีสี่แล้ว
อ๋อโต้ใจกว่าเย็น
ยังไม่ได้กินข้าวตี นั่งเจดว่ามันไม่เหนื่อยนะมันไม่เหนื่อยใจอ่ะมันเอานุ่มจากในลังหันเลยมาเคี่ยวเคี่ยวอ้วนน้ำเขาเออ อืม
ตั้งเขียนไม่เหนื่อย
อ๋อเหนื่อยไม่เหนื่อยเนาะ
แต่ว่าลูกโค
ลูกหูแค่ตายเบี้ย มึง
แล้วก็แล้วถึงกับว่าเมื่อเลยกับกับกับนักวีลาวเลย
ไกลๆนะเจ้าวี
เออ
เจ้า
วีได้
มันลูกวีผ่อนเทป
นักวีเลย
วีพรเทพ
ใช่เด็กไหนห้างเรานี่
อ๋อ นั่งวีพรเทพจังหวัดพัทลุง
ใช่ ใช่นั่งไหนห้างเรานะเทพมิวสิกเนี้ย
ให้เราซื้อเก่งกันหนูแล้ว
ซื้อเก่งแล้วอ่ะน้องเนียน
ยังโอ้โอ้ยังให้แล้วให้แล้ว
ซื้อแล้ว
อืมไม่แล้ว
ซื้อเก่งให้ก็
คุณไม่ลาสุดเลย
หลาสุด
ครับวิ่งมันก้อนรอลูกติ๊กแล้ว
ใช่ อะไร คือคือคือพี่ต้องใส่จานนำกับคุณ
เออ วิ่งวิ่ง
ล้อมเจ้ายิกกันอยู่ แต่แปลกหล่อลั่งยิกไม่ทันเลย
ยิกไม่ตันโหลหน้าก็แก
ยิกไม่ทันหล่อหน้าก็
แต่ฉลาดนั่งวีครับ
อืม
ฉลาดนั่งวีวันก่อนผมไปที่บ้านนะไปที่บ้านนึงกินคุดบออยู่
ได้อะ
ผมเข้าใจแกจอนาม
แล้วกุดบอลเลยกันแล้ว
คุดบอช่วยเรา
เอ้า แล้วกุด
เดี๋ยวไม่ไม่กล้าใจแล้วแล้วแล้วปั้นปลื้นนั่นได้เหล่าไอ้มันไหลเย็นเลยที่
อ๋อ ฮันมาว่าพี่วีทำไรฮะนั่งวีผลทิพย์ คุณบอยตีน้องผมว่าอ๋อจอหน้าเหมือนแกไม่ช่วยเรานี่ว่าได้เป็นเราคุณบอยช่วยเรา
เดือดใจต้องคุณหมอเรา
คือว่าผมถามแกนะต้องใครอยู่เนี่ย
เออ
ผมมาช่วยพี่วีต้องคุณบอกันเลยช่วยเราแกไม่ช่วยมันยาวน้องเออไอ้คนมาช่วยลงไหนบอปลายมันพอได้ตึงลูกเปล่า
อ๋อแล้วเต้าตัดไม้ไฟดำปลื้อ
นั่งวีว่าเที่ยวเวลาดู
ไป
ฮะตัดแบบไม่ได้เวลา คือไป
เยี่ยมคุณบอ
เจ้าคุณบอครับ
กี่วันคุณบออยู่
คุณบออยู่วันแล้ว
เอ้นั่นน้องนี่พูดตั้งหนึ่งวีนี่ หูแทบไส้ตอนนี้
เอ้ยแบบเรือ
ทีนึกขึ้นดู
ใช่ผมเลยนั่งพี่
ทีไม่ในวิพากษ์วิจารณ์เพื่อนนั่งด้วยกันนั่นนะ
เออ
เอ้ย
แต่วีนี่เหมือนกับน้องของพี่คนหนึ่งหรือว่าเพื่อนที่รักกันก็คบกันมานานเลยกับน้องทุ่มมันนะน้องวีนะ
อ๋อนั่งวีแรงประจำเลย
โอ้
แรงประจำแก่ไหวท้องแกอยู่มันนั่งทมเลย
ใช เอออาจารย์
ไอ้ท้องนั่งวี
ไอ้ พ่อ
แกแรกกับแกแรกกับผมโยนั่งพี่ว่านั่งกบได้นะกับกับพี่ต้มกบได้แกบอกเลยว่ากบได้ต่อเกณฑ์มาแล้ว
โอ้
ก็แรกลึงไปต้มก็แรกลึงไปต้ม
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
กับกับกับแรกไปต้มหลงลาวเล่ที่มันบันปลืออยู่
อืม แปลกนังวีนี่
ใช้เป็นปลือกับ
ครับครับ
คือมันจะพูดได้พูดโมโมนแต่แรงได้แรงโมโมเกลือชูน
แรก โอ้
มันพ้นพี่ต้อมเล่นเล่นนี่
เคยตั้งมาปลือ
มันป่าเมียเมียมช่วยเลยที
โอ้เมียแกคนที่บ้านนั่นแหละ
อ๋ออยู่ห้ามเนี่ย
อยู่ห้าม
ตึ้งแบบเรือ
ว่า เจ้าวีนี่ซาได้เมียไม่ไม่ซาเลี่ยเนี่ยนี่
เฮ้ย
นะ
ซาเลี่ยนี่วีนี่
โอ้ต้องมีบทเรียนนี่
พี่ว่า อืมมันว่าไม่
ไม่เนาะ
ไม่เลี้ยวเว้ย ต้องมาบันทึกกับไม่เลี้ยพี่ พี่ว่าเข้มตายโอ้
นั่งวีแกไม่เรีย
อืม
แต่ว่าเข้มไหนอง
มันว่า ไม่มันไม่เลี้ย ว่าใส่กับไม่เลี้ยนะวีเข้มตายโอ้
แล้วแกแต่ไม่รู้ว่าเข้มเรา
มันแปลกไล่เรื่องนะนั่งวีนะ
เห็นแต่ผมมาเล่นคอนเลยเดี๋ยวอ้ำเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่านั่งตุ้มเดี๋ยวว่า
โอ้ว่าอะไรเรื่อง
เรียกว่าถ้าเคยที่ไม่เคยเห็นหน้านั่งตุ้มไปเล่ตามหน้าธนาคารนั่น
ฮะ
เอาแล้ว
แต่หน้าธนาคารก็ติดรูปนั่งตุ้ม
แล้วไปเล่เธอหน้าธนาคารเหรอ
รูปนั่งตุ้มนั่งวีก็ติดเลย
นี่ถึงน้อย
ตาบนนั่น
ธนาคารน้อยอยู่
ว่าครึ่งปีกบินอยู่ที่บนธนาคารไม่เห็นเลย
โอ
ไอ้นั้นมันคลุ้ดแล้วอันนั้น
นั่งวีก็อยู่เมื่อกันนะ
อ๋อ
สำหรับช่วงนี้นั่งปฐมและชุดตลกตูตีโน่แน่
ดูตี
น้องชัดทองคนไหม อ่าแล้วก็น้องน้องไปคนช่วย
อ่า
อ่าอ่าแล้วก็น้องทงเทง
ครับ
อ่าทงเทงเทโบและพร้อมด้วยน้องดุยดุยซ่องดอวันนี้กราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ